สวัสดีค่ะ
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 พบกันอีกแล้วทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ที่ทุกคนศูนย์โตโยต้าเมืองตรังนะคะ
อ่ามาซื้อรถเหรอแม่ เอาดีๆ
ตื่นเต้น
เออเออ
ยังไม่ซื้อก่อนแต่ว่าตั้งใจว่าจะมาซื้อนะคะ คือพาทุกคนมาจะได้ช่วยกันตัดสินใจซื้อว่าแบบเห็นไหมแบบที่บ้านฉันทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแบบทำสวนด้วยขายของด้วยอะไรเงี้ยก็เลยกะว่าจะซื้อให้มันแบบตอบโจทย์ที่บ้านด้วย
อ๋อ โอเคเข้าใจงั้นไปดูข้างในกันดีกว่า
ไปเลยเพราะว่าฉันทักบอกศูนย์ไปละมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โตโยต้าเมืองตรังยินดีต้อนรับพร้อมให้บริการครับวันนี้คุณลูกค้าให้เกียรติมาถึงโชว์รูมไม่ทราบมาดูรถใหม่หรือติดต่อส่วนงานใดครับ
จะมาดูรถค่ะพี่ก็คือจะให้ครอบครัวแบบเข้าสวนด้วยขนของด้วยประมาณนี้ครับ
ครับ คุณลูกค้าได้ดูรถรุ่นไหนไว้เป็นพิเศษหรือยังครับ
จะเป็นพวกกระบะค่ะพี่รู้สึกว่าเป็นรีโว่ไหมคะ
อ๋อครับดีเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่าครับรถจอดอยู่ด้านหลังใกล้ๆนี่เองครับ
โอเคไปเลยค่ะ
เชิญครับครับสำหรับรุ่นรถที่คุณลูกค้าสนใจและเหมาะสมกับการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมขอนำเสนอเป็นรถรุ่นนี้แล้วกันนะครับเป็นรุ่น Hilux Revo Prerunner นะครับแบบขับเคลื่อน2ล้อยกสูงนะครับแบบ4 ประตูนะครับ
ค่ะ
ครับการออกแบบของตัวรถรุ่นนี้นะครับก็จะมีการออกแบบมาให้ดูบึกบึนแข็งแกร่งนะครับแบบฉบับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งเลยนะครับการออกแบบด้านหน้านะครับก็มีการออกแบบให้เป็น สีดำนะครับสีดำ
ค่ะ
Piano Black พร้อมแถบตกแต่งแบบโครเมียมนะครับตรงนี้ก็เพิ่มความ
อันนี้คือตกแต่งพร้อมมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้านะครับก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ high beam นะครับมาพร้อมกับหลอด Full LED นะครับข้อดีของหลอด
อ๋อ
LED นี้นะครับก็1ก็คือให้แสงสว่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น 2นะครับก็อายุการใช้งานก็ทนทานนะครับและที่สำคัญเลยนะครับในส่วนของหลอด
ค่ะ อ่าฮะ
LED นี้นะครับใช้พลังงานไฟจากตัวรถน้อยมากความร้อนต่ำด้วยและยังมีในส่วนของการเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ยังมีระบบปรับสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับนี่ก็คือเหมาะสมกับการใช้งานของคุณลูกค้าอย่างแน่นอนครับสำหรับเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับในคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
2,800 ซีซี 204 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับและเรายังมีเรื่องของเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น 150 แรงม้านะครับแล้วก็
มีสองตัวให้เลือกใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับสำหรับเทคโนโลยีเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Common Rail ตัวใหม่นะครับเป็น Super Power Gen 2 นะครับก็ ช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับไอเสียต่ำมลพิษน้อยนะครับตรงนี้ก็จะลดมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีเทคโนโลยีอื่นๆที่ประกอบเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น VN Turbo นะครับซึ่งจะทำงานแปรผันตามรอบความเร็วของเครื่องยนต์ทุกรอบเลยนะครับตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มเรื่องของสมรรถนะกำลังของเครื่องยนต์และตอบสนองกำลังเครื่องยนต์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
และยังมีเรื่องของหัวฉีดนะครับอัจฉริยะด้วยนะครับแบบ IR นะฮะตรงนี้ก็จะช่วยควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันแต่ละหัวฉีดเลย ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์นะครับช่วยเรื่องของการฉีดน้ำมันให้เป็นละอองฝอยมากขึ้น แล้วก็ควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันตามจังหวะรอบความเร็วของเครื่องยนต์ครับช่วยประหยัดน้ำมันขึ้น และก็ อายุการใช้งานของหัวฉีดก็ยาวนานมากขึ้น
อ๋อ
นะครับ
อุ้ยสอบถามนิดนึงพี่ปูด้วยความมันเป็นรถกระบะ
ครับ
เหมือนเมื่อก่อนมันจะเป็นเกียร์อะไรนะถ้าภาษาว่าเราเรียกเกียร์กระปุกใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าถามนิดนึงมันมีเกียร์ออโต้ไหม
สำหรับปัจจุบันนี้นะครับทางเลือกของคุณลูกค้าในเรื่องของเกียร์นะครับเราก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา
ค่ะ
6 สปีดนะครับแล้วก็มีเกียร์อัตโนมัติ
อ่า
6 สปีดเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ย คุณลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่าเนาะมีส่วนไหนอีกไหมครับพี่ปูจะแนะนำ
ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวรถกันนิดนึงนะครับก็
ถามพี่ปูมาเร็ว
จะเป็นโครงสร้างนิรภัย GOA นะครับตรงนี้ดียังไงก็คือเขาจะคอยปกป้องผู้โดยสารภายในเมื่อเกิดการชนนะครับจะคอยดูดซับแรงกระแทกนะครับแล้วก็ช่วยลดอันตรายให้กับผู้โดยสารภายในได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อ่าค่ะ อ่า ค่ะ
มาพร้อมกับช่วงล่างใหม่นะครับก็จะเป็น Super Flex Suspension นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีแชสซีชิ้นเดียวยาวตลอดทั้งคันเลยนะครับให้ความแข็งแรงรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีนะครับมาพร้อมกับกันสะเทือนหน้านะครับก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่2ชั้นนะครับพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงด้วยให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะครับในส่วนของกันสะเทือนด้านหลังกันนะครับก็จะเป็นแหนบซ้อนนะครับตรงนี้ก็มีการติดตั้งโช้คอัพแบบทะแยง
อืม ค่ะ โอเค ค่ะ อ่าฮะ
การติดตั้งโช้คอัพแบบทะแยงเนี่ยข้อดีของเขาก็คือ 1 เรื่องของการรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดี
อ่าฮะค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องของการออกแบบของช่วงล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยจะเน้นย้ำในเรื่องของการทรงตัวนะครับแล้วก็ในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมรถนะครับก็จะทำได้อย่างง่ายดายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่ปูแต่ว่าขออย่างหนึ่งได้ไหมคะขอลองนั่งในรถดูหน่อย
ด้วยความยินดีเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อก๊อตนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายสำนักงานใหญ่นะครับผมที่มาแทนพี่ปูวันนี้จะมาแนะนำในส่วนของระบบภายในของ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
Toyota ให้ฟังนะครับผมเป็นไงบ้างได้นั่งกันแล้ว
สบายแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยพี่ก๊อตรู้สึกว่าแบบมันยังไงนะมันนิ่มอะพวงมาลัยอะ
ครับผม
เพราะว่าเหมือนซ่าเข้าใจว่าแบบกระบะในความคิดสมัยก่อนอะพวงมาลัยมันจะหนักแต่ว่ามันเบานะ
ครับ อ๋อไอตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยระบบแบบ Vehicle Flow Control นะครับผมที่จะแปรผันตามอัตราความเร็วของรถนะครับเพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวในส่วนของระบบภายในต่างๆเดี๋ยวพี่จะไปแนะนำนะครับผมโอเค
ค่ะ ได้ได้ได้ ด้านในอ่ะพี่ก๊อตมันดูกว้างขวางดีเนาะ
ครับผมแน่นอนนะเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยด้านในเนี่ยถูกออกแบบมาให้ดูโปร่งโล่งสบายนะครับผมพร้อมกันนั้นถ้าทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมเพื่อให้ผู้โดยสารที่อยู่ด้านในเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองส่วนของเบาะฝั่งคนขับเนี่ยก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้แบบ8ทิศทางเลยนะครับผม
ค่ะ อืม
พวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางนะครับผม
ค่ะ
ตามสรีระของผู้ขับขี่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของระบบ Entertainment ที่ให้มานะครับผมตอนนี้เนี่ยจะรองรับเป็นตัว
ค่ะ
Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้วด้วย
เออเลิศ
ใช้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ในระบบ Safety ที่ให้มานะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นถุงลมนิรภัยรอบทิศทางรอบคันแบบ7ตำแหน่งรอบทิศทางเลยนะครับผม
อ๋อค่ะ
เรียกได้ว่าผู้โดยสารที่อยู่ด้านในเนี่ยมั่นใจได้ถึงเรื่องความปลอดภัยได้เลยนะครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อด้านท้ายกัน
ไปค่ะ
ในส่วนของกระบะท้ายนะครับกระบะท้ายจะถูกออกแบบมาให้ดูกว้างและก็ลึกนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
บรรจุของได้มากยิ่งขึ้นโดยไม่เสียพื้นที่นะครับผม แล้วก็ต่อมาในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบทรงสูงนะครับมาพร้อมกับไฟถอยแบบ
ค่ะ
LED นะครับเพื่อให้รถที่ตามมาคันด้านหลังเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม
ค่ะ อ๋อ อันนี้ถามนิดนึงพี่กรณ์มันมีอะไรนะเขาเรียกกล้องหลังไหมคะ
ครับ โอ้ในส่วนของกล้องนี่พี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับตัวนี้จะมีกล้องหลังก็คือเป็นกล้องถอยหลังมาให้นะครับผมและยังไม่พอเรายังมีกล้องมองรอบคัน360องศามาให้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
ยังไม่พอครับในส่วนความปลอดภัยเนี่ยยังมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยเรียกได้ว่าใช่ครับพี่มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ทั้งรอบทิศทางเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยจะยังมีในส่วนของเทคโนโลยีที่เรียกว่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
RCTA หรือว่า Rear Cross Traffic Alert นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีที่สมมติว่าน้องถอยออกจากที่จอดรถนะครับแล้วก็มีรถ ตัดหลังมาเนี่ยจะมีเสียงเตือนให้ครับเป็นความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผม
อ่า อ่า โอเค
แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็ยังมีเป็นตัว BSM หรือว่า Blind Spot Monitor
ค่ะ
ก็คือจะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างสมมติว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามาในจุดมุมอับสายตาเนี่ย
อืม
จะมีสัญญาณแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ได้ทราบนั่นเองครับผม
อืม
เรียกได้ว่าความปลอดภัยนี่ให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยครับพี่พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าน้องอยากจะทดลองขับแล้วใช่ไหมครับ
ได้เลยพี่กรณ์ขอบคุณมากค่ะก็จริงๆอยากจะบอกว่ามันตรงเหมือนที่อยากจะซื้อมากเลยนะเพราะว่าสายจะซื้อให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ขนของอะไรเงี้ยก็ด้วยความเหมือนเมื่อก่อนกระบะมันจะต้องชะโงกหลังใช่ไหมเราถอยแล้วเดี๋ยวนี้มันมีกล้องหลังแล้วก็โอเคมากเลย
ครับผม ครับ ได้อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเดี๋ยวพี่จะให้พี่ปูพาทดลองขับนะครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กรณ์มากค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ได้ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับมาออกมาทดลองขับกันแล้วนะครับ ในโหมดการขับขี่ขอนำเสนอเลยว่ามันสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถขับแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขับแบบประหยัดน้ำมัน หรือต้องการกำลังสูงนะก็จะเป็นกลุ่มของการขับแบบ Eco
อ๋อ Eco
แต่ Eco ก็คือจะใช้พลังงานน้อยนะครับ แล้วก็ลดมลพิษด้วยเขาเรียกว่าเป็นรถที่มีทุกอย่างให้นะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็เรื่องของตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานด้วยโหมดของ Eco เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มันจะเป็นการขับแบบประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็อาจจะลดการตอบสนองของเครื่องยนต์ลงไปหน่อยนึง แต่จะได้ในส่วนของการประหยัดน้ำมันเข้ามาแทน ในส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็โหมด power อันนี้เนี่ยโหมดเนี้ยจะเหมาะสำหรับในกรณีที่เราต้องการเร่งแซง นะครับหรือว่าในกรณีที่เรา
ฮะค่ะ
มีการบรรทุกหรือขึ้นทางลาดชันสูงๆเนี่ย ก็เพียงแค่กดไปปั๊บตรงเนี้ย
อื
มันจะตอบสนองกำลังเครื่องยนต์มาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนเกียร์
ม เออเออนี่ลองเหยียบดูมันพุ่งกว่าเดิมเนาะ
ใช่มันจะพุ่งเลยก็คือได้สมรรถนะกำลังเครื่องยนต์แบบรวดเร็วขึ้น
เออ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  ใช่ใช่
อาจจะใช้ในเรื่องของปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากเดิมด้วยการที่เราอยากได้ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆก็เป็นภาวะปกติของการทำงานของเครื่องยนต์ในรถรุ่นพวกนี้นะครับแล้วยังมีโหมดการขี่อีกโหมดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นโหมดเกียร์แบบ sequential shift เป็นเกียร์ออโต้กึ่ง manual นะครับคือเราสามารถที่จะเป็นการเลือกปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเองด้วยแค่เราเปลี่ยนตำแหน่งจากตำแหน่ง D ไปเป็น S นะครับ เราก็สามารถ
เออเป็น S4
เป็น S4 แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะปรับขึ้น
อ่า
หรือลง แล้วแต่เราจะปรับเนี่ยครับมันก็จะตอบ
อ๋อมันก็จะเร็วขึ้น
แล้วแต่สภาวะที่เราขับอยู่ตอนนี้เราต้องการแบบไหนเรายังมี ระบบล็อกความเร็วคงที่ให้ด้วยนะครับหรือที่เรียกว่า Cruise Control นะครับตรงนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับลดการเมื่อยล้าเมื่อเรา
อ่าฮะค่ะ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อเราขับรถทางไกลๆนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะล็อกความเร็วคงที่เอาไว้ได้การใช้งานนะครับก็ใช้งานง่ายเหมือนกันนะครับแค่เราขับไประดับความเร็วที่เราต้องการที่จะล็อกนะครับอย่างเช่นว่าต้องการล็อกความเร็วที่
อ๋อ
80 นะครับเราก็ on ระบบเอาไว้นะครับโดยการ
แล้วมันจะล็อกไว้ให้เลย
on ระบบไว้แค่กดปลายตรงก้านของ Cruise Control นะครับแล้วก็กดคันเร่งที่เป็นที่ 80 นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็กระดกก้านลงนิดนึงแล้วก็จะล็อกอยู่ที่ 80 แล้วเราก็ถอนเท้าจากแป้นคันเร่งนะครับแล้วก็คอยควบคุมพวงมาลัยโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งเลยความเร็วมันจะล็อกคงที่อยู่ที่ 80 กิโลเมตรตลอดนะครับก็ลดการเมื่อยล้าของเราได้นะครับแต่ถ้าหากเราต้องการเพิ่มความเร็วก็แค่ง่ายๆกระดกขึ้นค้างไว้จนถึงความเร็วที่ต้องการจะล็อกเราก็ปล่อยเช่นเดียวกันในทางกลับกันนะครับถ้าเราต้องการที่จะลดความเร็วก็ง่ายได้เหมือนกันแค่กระดกก้าน cruise control ลงค้างไว้จนถึงระดับความเร็วที่เราต้องการลดแล้วก็ปล่อยมือแล้วก็แค่บังคับพวงมาลัยไปแค่นั้นเองโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งเลย นะครับ
หล่อน
อุ้ยว่า
เออไปคุยกับพี่เข้ามาเนี่ยที่พี่ไปฟังมายังไงพูดเป็นยังไงบ้าง
ในมุมฉันอะคือฉันอะโอเคมากคือฉัน love หลายอย่างมากก็คืออย่างแรกเลยก็คือเหมือนกับว่าด้วยความกระบะเหมือนที่ฉันบอกอะด้วยความเราเข้าใจแค่ว่ามันแข็งอะพวงมาลัยอย่างเงี้ย
อืม
กับกล้องหลังต่างๆอะไรอย่างงี้เซ็นเซอร์อะฉันว่าเราเข้าใจแค่ว่ากระบะสมัยก่อนมันดูยุ่งยาก
อืม เออ
แล้ว
อืม
เออ
พอฉันมาแบบลองดูลองขับลอง test รถเมื่อกี้ที่ไปหายไปอะคือไป test รถ
อ
อ่า
ื ม
มันดู work อะไรอย่างเงี้ยก็เลิศพวกเราล่ะชอบตรงไหน
หลอดก่อน
หวานอะชอบตรงที่มันมีกล้องหลังเวลาถอยมันปลอดภัยไงมันไม่ชนนู่นชนนี่อะ
ไป
แล้วรู้ไหมฉันชอบตรงไหน
เออทำไม
ตรงไหนแม
ฉัน่ชอบอยู่แบบอันเนี้ยมันตอบโจทย์แบบการขนของเข้าสวนนู่นนี่นั่นของแกม
เออ
เออ
ากก็คือโชว์ที่มันเป็นแนวทะแยงอะไรนั่นน่ะ
เลิศ
มันปังมากอ่ะ
โอเค
ฉันว่าซื้อเลย
ยังไง ซื้อเลยนะ
อืม
คุณพี่ซื้อค่ะพี่ปูเดี๋ยวจะถามนิดนึงว่าแบบเหมือนถ้าเราจะดำเนินเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเวลาซื้อรถอะมันยุ่งยากไหมคะ
ครับสำหรับเรื่องเอกสารเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะครับแค่เบื้องต้นเนี่ยในการจองก็ใช้แค่สำเนาบัตรประชาชนเพียงอย่างเดียวนะครับในขั้นตอนต่อไปก็ในขั้นตอนของการทำสัญญานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมี2รูปแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกตัดสินใจนะครับในกรณีซื้อสด
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับเราก็เตรียมแค่เอกสารสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราซื้อผ่านสินเชื่อเนี่ยก็มีการเตรียมเอกสารทั้งสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของเอกสารที่มาของรายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของสมุดบัญชีธนาคารแค่นั้นเอง
ค่ะสองอย่าง ค่ะ โอเคค่ะ
ทุกอย่างก็จะใช้เป็นสำเนาทั้งหมดเลยนะครับก็จะไม่ใช้ตัวจริงนะครับ
โอเคค่ะ ได้ ค่ะก็เดี๋ยวพี่ปูจัดการเอกสารได้เลยนะคะ
ยินดีเลยครับเดี๋ยวเตรียมเอกสารไว้ให้เลยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ลอน
ฮะ
เราจะซื้อแบบสดหรือซื้อแบบสินเชื่อ
สดเลยมัน
แล้วแบบถ้าสมมติลูกเพจเราเนี่ยสนใจว่าจะไปทดลองขับหรือว่าแบบทดลองอยากมาจองมาสั่งซื้ออะไรแบบเนี้ยได้ที่ไหนบ้าง
พี่เจมส์ อ่า จริงๆอะพี่ปูบอกฉันไว้แล้วก็คือ ศูนย์โตโยต้าเมืองตรังอ่ะมีทั้งหมดอ่ะ5 สาขา
โอ้เยอะนะ
เยอะก็คือเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างนะคะใครที่สะดวกหรือว่าใกล้ตรงไหนน่ะไปได้เลย
เออ ไปได้เลยเพราะ
ขอดูรถขอ test รถอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยใจดี่มาก
ใช แล้วแบบโตโยต้าเมืองตรังเนี่ยทุกสาขาละบริการดีมาก
สุด
จริง
ไม่ก็เหมือนมันเรามาจริงๆอ่ะเรามาถ่ายแบบ9 โมงถึงประมาณเที่ยงใช่ไหม
ๆอืม
ก็เร็วนะพี่ก็แบบช่วยจัดช่วยยกขอ่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขอบคุณทางโตโยต้าเมืองตรังมากนะคะ
ใช
ก็วันนี้นะคะก็ฝากคลิปไว้นะคะใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็จริงๆจะบอกว่านานๆจะได้ถ่ายคลิปอาจจะตื่นเต้นนิดนึงเนาะ
ใช่แบบมี panic แหละ
panic นะคะก็ขอบคุณมากวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ